เนี่ยพออยู่ที่หน้าจอตอนนี้มาคุยกัน พอเราเข้าเกมปุ๊บก็หายไป ชุดสวยมากเลยมาลังกู วันนี้นะฮะมาตามหาเพื่อนบ้านกันต่อนะครับ ยังไม่เจอคริสซี่ ไม่รู้ว่ามีคนมาแทนหรือยัง เฮ้ยทาโกยากิ โบ เจ๊ทาโกยากิว่าไงไม่ได้คุยกันนานเลย ทาโกะไปไหน อาลาดพร้าว ไปไหนมาเนี่ย ไม่ได้คุยกันสามเดือนเลยทำไมทุกคนรู้หมดเลยว่าสามเดือนอะไรนะนี่นายอยู่แต่แถวนี้เหรอเราเล่นซ่อนแอบกันหรือไงทำไมไม่เจอกันเลยเนี่ย ได้โปรดอย่าหายไปจากฉันเลยนะฉันร้องไห้ทุกคืนเลยรู้ไหม โอ้ทาโกะไม่ร้องไห้นะ ไปไหนนี่ไปจ่ายตลาดเหรอวันนี้มีหมึกย่างขายไหมทาโกะอยากกิน มีใครมาแทนหรือยังบ้านใหม่ ดูสิเอ๊ะชุดอะไรเดี๋ยวนะ ใส่อะไรเนี่ย เออเห็นฉันไหมเนี่ย ฉันคิดว่าฉันเป็นผีไปแล้วนะนายไม่เจอฉันมาสามเดือนเลย ฉันมองเห็นนายนะแต่ว่านายเมินฉันนะ แว่นอะไรเนี่ยให้ไปตอนไหน มีหรือยังบ้านใหม่ ยัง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 โอเคยังบินได้อยู่ รอนะฮะว่าเดือนตุลาเนี่ยเขาจะมีประกาศอัปเดตอะไรในเดือนพฤศจิกนะครับตุลานี่คือประกาศแล้วก็พฤศจิเนี่ยคืออัปเดตนะฮะ ตื่นเต้นมาก อยากรู้ว่าจะมีอะไรใหม่ บทพูดเพิ่มขึ้นเพื่อนบ้านทำอะไรได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ ขอละขอกระต่ายกับแมวนะวันนี้อ่ะมาถึงแล้ว กระต่ายแน่นอน ไม่ใช่กระต่ายเอาไม้มาเคาะหัวฉันได้เลย จริงๆพูดจริงๆพูดแล้วนะ กระต่ายนะ นี่มันนกไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมเอาไม้มาไหมเอามาโอเค ตัวนกอะไรเนี่ย อ๋อตัวนี้เคยเจอแล้ว ฉันชื่อเป็กเองนายมาจากไหนเนี่ย ลาดพร้าวเหรอมาจากซอยสองใช่ไหมเนี่ย ชื่อเกาะเท่มากเลย โอเคไปละ เคาะได้เลยนี่ไง อ๋อไม่ใช่กระต่ายเหรอ มาดูสิ กระต่ายหรือเปล่าคริสซี่ไม่ใช่ ชุดน่ารักดี สวัสดีครับเจ๊ อ้าว มาเที่ยวคนเดียวเหรอฉันชื่อว่าอานาลิซ่านะ นี่มาจากเกาะซอยสองเลยเนี่ย เออเหมือนกับว่าเคยผ่านนะเกาะดูดีมากเลย อยากไปอยู่ใช่ไหมล่ะแต่ยังก่อนครับ ผมตามหากระต่ายอยู่ สองเกาะแล้วสองเกาะแล้วนะ ไปได้ละ วันนี้ไม่เจอหัวแกบวมแน่เจ้านก พี่เสือเฮ้ยพี่เสือกระเท่ดีนะ หน้าเข้มดีแต่ไม่ใช่แกโดนแน่เจ้านก สามเกาะแล้ว เกาะน้ำตกสามชั้นเฮ้ยสีฟ้า ตัวสีฟ้ามองไม่เห็น อ่าบันได อ๋อคุณนกอินทรี ใครเอ่ย จระเข้ เกาะซ้ายขวากระต่ายนี่ไงแต่ว่า คนละกระต่ายกันนะ ม้าอยู่ไหน คนละตัวกัน อันนี้น่าเครียด <laughs> แต่ก็น่ารักนะ ชื่ออะไรครับชุดสวยดี คุยด้วยหน่อยครับคลอสอ๋อยินดีที่รู้จักนะฉันชื่อคลอส เยี่ยมมากเลยลาดพร้าวมาจากซอยสองใช่ไหมเนี่ยเกาะนั้นเจ๋งจริงๆ ไหนๆนายก็มาเที่ยวเกาะนี้แล้วเราหาอะไรทำสนุกสนุกดีไหม อุตส่าห์เจอแต่ไม่ใช่ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เข้าใกล้ เห็นไหมบอกแล้วว่ากระต่ายเกาะนี้ ใครอยู่เกาะนี้เกาะอ้าวโอ้โหพี่กอริลล่าอีกแล้ว ชวนกอริลล่าไปอยู่บ้างดีไหม มันจะเข้ากับธีมเกาะไหมเขาแต่งตัวเท่ดีนะตัวนี้ คุณผู้หญิงสิคุณผู้หญิง อ่ะนี่มีคนอยู่บนนี้ด้วยเหรอเนี่ย ตอนแรกนึกว่าติดเกาะคนเดียวซะแล้วเนี่ยเจอคนแล้วก็ดีใจมากเลย อ่าแล้วก็ฉันชื่อไวโอเลตนะ ดีใจที่เจอนายลาดพร้าว มาจากซอยสองเลยเหรอดีมากเลย ฉันก็ไม่รู้นะว่าเกาะนี้เนี่ยมันเหมือนอย่างที่คิดไหมมีทางเดียวก็คือต้องลองเดินดูก่อน ไปแล้วนะครับขอบคุณที่ชวนคุยครับ หืม วอล่า ชื่ออะไรเนี่ย ไม่ค่อยได้เจอ เอ้ฉันชื่อกอนโซ่เอง บนเกาะนี้ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะ นี่ลาดพร้าวหรือเปล่าเนี่ยมาจากซอยสองเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโชคชะตามันจะพาไปขนาดนี้มาเจอนายที่นี่เนี่ย โอ้โห เกาะน้ำตก สามชั้น เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ใครอะ เห็นหางไวๆ ตัวอะไรเนี่ย ใครครับใครครับ มีแอบอีกโอ้โหชุดเมดด้วยนะ ชุดเมดใช่ไหมใช่ <laughs> น้องช้างชุดเมดน่ารัก เทีย เออไม่คิดว่าจะเจอเธอที่นี่เลยฉันชื่อทีอานะ ชื่อลาดพร้าวมาจากซอยสองใช่ไหม ขอบคุณที่มาคุยกับฉันนะ ฉันชอบการท่องเที่ยวมากเลยอยากเจอเพื่อนใหม่น่ะ โอ้โหโดนใจที่ชุดนี่แหละชุดเมดด้วย รับไปดีไหม บินจนเหนื่อยแล้วเนี่ย เออพอฉันได้เปลี่ยนสถานที่เนี่ยมันก็เปลี่ยนมุมมองใหม่ของฉันบนเกาะของฉันน่ะฉันชอบมันนะแต่ว่า มาอยู่บนเกาะฉันเลยมา อ๋อจริงเหรอเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะขอบคุณที่ชวน ตอนที่ฉันได้เจอกับนายเมื่อกี้ฉันไม่คิดมาก่อนนะว่าจะมีคนชวนฉันมาอยู่บนเกาะด้วย หรือว่านายแค่ล้อกันเล่นหรือเปล่า นายหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆเหรอกินน้ำชาหน่อยไหม <laughs> ทีครับนะฮะ แล้วเธอจะชอบมันแน่บนเกาะนั้น อ๋อจริงเหรอตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวจะรีบไปเก็บของแล้วนะต้องรีบย้ายครั้งใหญ่เลยแหละ ถ้าจะไม่ผิดต้องไปติดต่อทอมนุกใช่ไหม ใช่เลย แม่บอกตลอดเลยนะเวลาเที่ยวเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอเพื่อนใหม่ด้วยกินน้ำชาหน่อยไหม เดี๋ยวฉันจะไปเล่าให้แม่ฟังแหละเรื่องที่เธอชวนฉันไปอยู่บนเกาะน่ะ อ่ะรีบมานะ รออยู่ ขี้เกียจบินละกระต่ายเดี๋ยวรอก่อน เอ๊ะเดี๋ยวนะวันนี้เราเจอกันบ่อยมากเลยเจอกันบ่อยมากจริงๆหรือว่าฉันรู้สึกอย่างนั้นไปเอง พอเจอก็บ่นไม่เจอก็บ่นอะไรเนี่ย มีอะไรอัปเดตไหม ฉันฝันว่าฉันฝันถึงคุณย่าไปอยู่บ้านคุณย่า แล้วคุณย่าก็ทำเฝอให้กินอร่อยมากเลยฉันฝันอย่างนั้นตลอดเลยแหละ แต่ว่าเมื่อคืนในฝันนะเธอทำดรีมพาสปาเกตตี้สปาเกตตี้เหรอ แล้วก็มีบราวนี่ด้วยอร่อยมากเลย แล้วอ่านหนังสือพันธุ์พืช พูดถึงเรื่องกิน วันนี้รู้สึกว่าจะเป็นวันเกิดของมาเชลนะฮะ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม วันที่ยี่สิบเก้าเดือนเก้า นี่โอ้โห ใครมาวันเกิดฉันดูสิ ขอบคุณที่มาวันเกิดฉันนะ ไม่ได้เตรียมของขวัญมาให้อ่ะ เอาน่าเราจัดวันเกิดไม่ได้นะถ้าเกิดไม่มีนายเนี่ย โอ้โหชุดแต่งตัวซะเต็มเลย เลมอนด้วย มีอะไรกินบ้าง ของขวัญมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวก่อน เออเดี๋ยวก่อนนะผมไปเตรียมของขวัญให้มาเชลก่อนเดี๋ยวก่อนนะมาเชล ทำไมรีบออกไปจังเลยแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกขอบคุณที่แวะมานะ แป๊บหนึ่งมาเชลเดี๋ยวมาใหม่ เราคราฟอะไรที่แบบดีๆได้บ้าง ดูสิ ชอบจิบกาแฟ นั่งชิล อันนี้ดีไหมมันจะเข้ากับร้านมาเชลไหมเนี่ย ร้านกาแฟมาเชล คราฟทองให้มีทองหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูที่บ้านก่อน น่าจะมีอยู่เจ๊ วันนี้วันเกิดมาเชลนะเจ๊ไม่ไปบ้านมาเชลเหรอเครื่องบดกาแฟดีไหม ร้านกาแฟมาเชล เอาไว้ก่อน เอ่อทองมีไหม โอ้ยมีแค่สองอันเองฮะทองมีไม่เยอะ คราฟไม่ได้ อ่ะเครื่องปั่นกาแฟนั่นแหละ ต้องห่อก่อน ซื้อของก่อน สองพี่น้องไม่ได้เจอกันนาน อ่าเครื่อง นี่เครื่องบดกาแฟอ่ะ ไปมาแชล ยิ้มยิ้มยิ้ม เดี๋ยวคุยกับคนนี้ก่อน ดูรอยยิ้มบนหน้ามาแชลสิ ตอนนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีเลยนะที่จะถ่ายรูปดีๆของมาแชลเอาไว้ คือปกติไม่ค่อยยิ้มหรือไงก็ยิ้มอยู่นะมาแชล มาแชล มีของขวัญให้ เออฉันหวังว่าจะมีข่าวดีว่านายจะเอาอะไรมาให้ฉันบ้างนะ แน่นอน แกะเลยไหม เอาไป เออ ขอบคุณมากเลย ได้กลิ่นมันแพงมากเลยนะเนี่ย <laughs> อะไรอยู่ข้างในเอ่ย โอ้ ให้อันนี้ฉันจริงเหรอ ไม่เอาคืนนะ นายนี่ใจดีมากเลย เอาแล้วไม่พูดหน่อยเหรอว่าได้อะไร โอ้หน้าแดงด้วย ปกติหน้าแดงอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าหน้าแดงเฉพาะตอนนี้ กวาดบ้านอยู่ลืมไป ชุดเมดพอดีอ่ะ ทีอา โอ้โห เสียง อ่า ดูซิใครมาหาเนี่ยกำลังเก็บของอยู่เลย ตั้งแต่วันนี้ฉันพูดได้เต็มปากเลยนะว่าฉันเป็นคนบนเกาะซอยสองเนี่ย สวัสดีนะเพื่อนบ้าน โอ้ฝนตกฝนตก ไปดูบ้านเพื่อนบ้านใหม่หน่อย อ้าวไม่อยู่บ้านเหรอ วันแรกก็ไม่อยู่บ้านซะละ เดี๋ยวจะกลับมานะทีอา ทีอาไปไหน อ๋อนี่ไงนี่ไง มาเดินสำรวจ <laughs> น่ารัก รวมตัวแก๊งสาวๆนะฮะ สาวๆมาทักทายกันมาคุยกัน สักวันหนึ่งนะ ฉันหวังว่าจะได้ใช้ร่มคันเดียวกันกับคนบางคนที่พิเศษน่ะ แล้วก็มีฝนตกรอบๆด้วย เขาไม่น่าจะเข้าไปอยู่ด้วยมั้งกลางร่มอย่างนี้ทีอา มันจะหลบฝนได้ยังไง คือแค่นึกภาพเฉยๆนะคือนึกภาพในใจ อ่ะ ปล่อยให้สาวๆเขาเดินเล่นกันก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ดีเจมารีน่าเองแหละ ฝนตกยังเป็นดีเจอีกนะมารีน่า